สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันนะครับ ก็จะเข้าสงกรานต์แล้ว หลังจากไปรำลึก 15 ปีของคนเสื้อแดง บังเอิญผมก็ได้ไปดูคลิปกับหมอเหวงโตจิราการ และอาจารย์ธิดา อาจารย์ธิดาขึ้นพูดบนเวที ว่าที่จริงมันน่าจะมีเวทีเดียว เขาว่าอย่างนั้นนะ ก็คือก่อนนั้นก็เป็นหมอเหวงเป็นคนขึ้นพูดครับ บอกว่าคนที่หักหลังคนเสื้อแดง คนที่ตบัดสัตว์ ไม่ควรที่จะไปเลือกเขา แต่เมียเองเนี่ยครับ บอกว่าให้มารวมกันเป็นเวทีเสื้อแดงที่เดียว ในความหมายว่าอย่างนั้นครับ ผมก็ฟังอยู่ครับว่า และสุดท้ายมาด่าเขา เห็นแกนนำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ พี่พายะพันเกต หลายคนครับ พี่เงาะวรชัย และสสเดียครับ สสน้ำ รัฐมนตรีน้ำก็ไป ผมก็ไปเจอหลายท่านครับ เขาก็ไม่ได้ด่าได้ว่าอะไรหรอกกับเวทีอื่นเวทีใด เขาก็พูดว่ามารำลึกนึกถึงเพื่อนเก่าๆที่ล่วงลับไปแล้วที่ร่วมกันต่อสู้ครับ แต่อีกเวทีหนึ่ง โดยการพูดของหมอเหวงโตจิราการ มาจับไม้จับมือกับวิโรจน์บอกว่า และให้ปฏิญาณแล้วก็พูดตามกัน บอกว่าจะไม่เลือกพรรคที่โกหกพี่น้องประชาชน หักหลังพี่น้องคนเสื้อแดง พูดเป็นหลายรอบ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีเจตนา คุณยังมีจิตใจที่จะยุแยงตะแคงรั่ว ให้คนกลุ่มนี้ครับ มันแตกกัน แต่พี่น้องเขาก็รู้นะฮะ ผมไปอยู่ที่ข้างๆสตรีวิทย์ผมก็เห็นครับ มีคนมาป่วนนะครับ จากอีกเวทีของหมอเหวงนั่นแหละ ป่วนแล้วก็ไปครับ นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ เวทีเขาไม่ได้พูดเลย ไม่ได้พูดถึงเวทีอีกเวทีหนึ่งเลยครับ แต่คุณบอกว่าควรที่จะรวมกัน คือมันเป็นลักษณะนี้มานานแล้วครับ เพราะว่ามันมีไอ้คนที่จ้องจะงับ จ้องที่จะเคม ผมถามหน่อยเถอะครับ ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยไปทำ พูดง่ายๆทำเวทีให้คุณ หรือใครก็แล้วแต่ไปทำเวทีให้หมอเหวงโตจิราการให้ธิดาถาวรเศรษฐ์และไอ้พรรคการเมืองที่ไม่เคยลงทุนอะไรเลย เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ไปนั่งลอยหน้าลอยตามอดีตหัวหน้าพรรค วิโรจน์ ลักขณานุสรณ์ ช่อ ใส่เสื้อแดง ออกไปเขาเรียกว่าออกไปเคลม ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าพวกนี้ แต่เขาบอกว่านั่นเป็นสลิ่มเก่าด้วยนะ ผมไม่เคยเห็นจริงๆครับ ผมก็ต่อสู้มาหลายปี ผมก็อยู่หลังเวทีหน้าเวทีขึ้นเวทีมาก็เยอะ เป็นเวลาแรมปีแรมเดือนครับต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นปี52 53จนตัวเองมีคดีติดตัว ก็ไม่เคยเห็นพวกนี้ครับ แต่เวลานี้ เหมือนจะให้เขาทำนาและตัวเองไปเคลมเอาคะแนนเสียงอย่างนั้นเหรอครับ ธิดาไม่ต้องเรียกร้องครับ เพราะยังไงมันก็ประสานกันไม่ติดหรอก เพราะธิดาแยกตัวไปแล้วครับ ถือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว แต่ผมแปลกใจว่าไอ้คนนำพา คนที่เคยเป็นอดีต ประธานนปช. ไม่โผล่แม้กระทั่งหัวครับ ไม่ให้เห็นเลยครับ ไอ้คนที่บอกว่ารักเสื้อแดงครับ เสื้อแดงไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ แต่ไอ้คนที่มัน พาเสื้อแดงไปตายอ่ะ ต้องบอกพาเสื้อแดงไปตายยุยงส่งเสริมเสื้อแดงครับ ไปตายเนี่ย2 ปีแล้วที่ผมไปครับไม่เห็นหัวเลยครับ แล้วก็บอกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย ตบัดสัตว์ ไม่เอาเสื้อแดงครับเหยียบบาเสื้อแดงมาอยู่ในตำแหน่ง เมื่อวานนี้ผมไปก็สสก็เยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นกอแก้วพิกุลทองสสเดีย รัฐมนตรีน้ำครับ เราไม่ได้ว่าหรอกครับใครจะไปก็ไม่ได้ว่าครับ แต่การที่มาด่าเขาเนี่ยครับบอกว่าลืมคนเสื้อแดง ที่ร่วมต่อสู้มาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะนิมนต์พระ มาจุดเทียนครับ ระลึกนึกถึง นักต่อสู้วิถีชนคนเสื้อแดง แต่สองผัวเมียนี้ครับ ต้องบอกว่าไม่เป็นรองใคร อยากตั้งเป็นกลุ่มตัวเองในแนวคิดของตัวเองครับ พยายามที่จะออกมาพูด พยายามที่ออกมากระแนะกระแหนเขาครับ แต่ปรากฏว่าสู้เขาไม่ได้ตอนนี้ ต้องบอกสู้เขาไม่ได้ ทำให้ตัวเองเสียหน้าครับ คุณแค่กระหยิบมือเดียวต้องบอกงั้นครับ เขาเริ่มรู้แล้วว่า คุณต้องการอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ครับ เวลานี้ครับ มันหลอกพี่น้องประชาชนยากครับ ผมเชื่อว่าหลายคนครับตอนนี้ ที่ไปกินส้มแล้วครับคายส้มออกมาแล้วครับ เดินทางเข้ามาสู่กรอบกติกาเดินทางมาสู่อ้อมอกของพรรคเพื่อไทย ของคนเสื้อแดงจริงๆครับ เพราะว่าคนเสื้อแดงจริงๆเมื่อวานนี้ผมไปเจอครับ สมาชิกมาจากเชียงใหม่ครับ ตีรถไปกลับกับนั่งรถตู้มานะฮะ ต้องบอกว่าสุดยอด ได้ทักทายกันครับ ได้แลกไลน์แลกเบอร์โทรศัพท์กันครับ มาจากเชียงใหม่ครับ พี่น้องเราครับมาด้วยใจจริงๆ ก็ยังรักและศรัทธา ในตัวของ อดีตนายกทักษิณอยู่เหมือนเดิม และก็รักเพื่อไทยเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นี่ครับนี่คือคนเสื้อแดงแท้ๆครับ แต่คนเสื้อแดงที่ นะฮะ อยากได้ตำแหน่ง ออกไปแล้ว อยากได้ตามใจตัวเองครับ ใครพูดกับอะไรก็ไม่ฟัง ทั้งที่ผมว่าเสื้อแดงแตกแยกก็เพราะสองผัวเมียนี้แหละ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เอา เสื้อแดงหลายกลุ่มครับไม่เอาธิดาถาวรเศรษฐ์ไม่เอาหมอเหวงครับ และสุดท้ายก็มา อยู่กับจตุพรพรหมพันธ์ และเขายังเห็นจตุพรพรหมพันธ์ นะฮะ ออกมาในรูปแบบนี้ครับ เขายิ่งเห็นว่าไอ้พวกนี้ครับ มันตั้งกันเป็นแก๊งอะ ตั้งกันเป็นกลุ่ม เหมือนว่าหมอเหวงนี่ครับไม่เคยได้ดิบได้ดี กับ ชื่อของพรรคเพื่อไทยเลยครับ หมอเหวงเป็นอดีตสสครับ ปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทย ถ้าหมอเหวงเองไปลงเขตไหนนะครับผมเชื่อได้เลยครับร้อยละบาท ไม่มีทางได้อยู่แล้วครับ ยังลืมบุญคุณเขาได้เลยครับ ยังลืมข้าวแดงแกงร้อนเลยฮะ มีหน้ามีตาคนรู้จักครับ ผมไปขึ้นเวทีหลายที่ผมก็รู้ เวลามาก็อยากขึ้นก่อนตามใจตัวเอง ขึ้นแล้วก็ไม่อยากลง คนอื่นจะได้พูดหรือไม่พูดกูไม่สนใจ มันเป็นแบบนี้กับพวกนี้ครับ ถึงได้บอกว่าการจัดรำลึก การจัดทำหลายคนนะครับที่พูดให้ผมฟังครับ ที่ไปรำลึกเมื่อวานนี้ก็บอกว่ารู้เส้นเห็นชาติครับ นะ ว่าทำไมพวกนี้มันเป็นยังไง จะทำอะไรอยู่ครับ เขาพูดให้ชัดเจนครับแต่ไม่อยากให้พูดให้เยอะไปกว่านี้ครับ ในช่วงนี้ และช่วงเวลานี้ครับในสภาผู้แทนราษฎรเอง ก็มีการปลุกปั่น นะคะ มีการแข็งกระด้าง คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองดีคิดว่าเสียงตัวเองพอที่จะมางัดกับพวกเดียวกันครับ ก็คือขี่คอเขามาตลอด เอาคิดว่าตัวเองเก่งไง และสารพัดเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากพรรคเดียวทั้งนั้นครับ ไม่ได้เกิดจากพรรคไหนเลยครับ ซ้ำดีทีห่างครับธีรพันธ์ ออกมาพูดบอกสนับสนุนครับ Entertainment Complex พรรครวมไทยสร้างชาติครับ สนับสนุนว่างั้นครับ โครงการนี้สเต็ปมันไม่ใช่มาเพิ่งมาทำในรัฐบาลนี้นะครับ รัฐบาลนี้ เข้ามาต่องานครับ เวลาอ้างยุทธศาสตร์ 20 ปีครับประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศในสภาผู้แทนราษฎร ประกาศเป็นนโยบายเป็นกรอบกติกาในการที่จะพัฒนาประเทศ มี Entertainment Complex ด้วยครับ หาดูได้ครับ พูดจากปากครับเขาไม่ได้ก๊อปปี้มาหรอก ว่าหนึ่งในโครงการต่างๆนะครับมี Entertainment Complex อยู่ด้วยครับ พรรคสุดารัตน์ก็มี พรรคก้าวไกลเองก็มีครับ จนมาถึง พรรคประชาชน มีเหมือนกันครับ แต่ละพรรคก็จะทำเหมือนกันครับ แต่บังเอิญจังหวะเวลาครับมาประจวบเหมาะกับพรรคเพื่อไทยครับเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็เลยจะเป็นจะตายไง ทุกคนดีหมดฮะ เนวินก็ดีครับ กล้ายางนี่ครับประเทศชาติเสียหาย แต่ไม่มีใคร ติดคุกสักคนเนี่ยกล้ายางเสียหายนะครับ ไปอ่านเลยครับ คำพิจารณาของศาล ประเทศชาติเสียหายแต่ไม่มีใคร ติดคุกสักคนครับ ไอ้พวกปากดีทั้งนั้นครับ อย่างชวนหลีกภัยเนี่ย บอกตระกูลชินวัตรเนี่ยใช้ไม่ได้ สืบทอดจากพ่อมาหาลูกครับ เมื่อวานนี้ครับ เพิ่งมีการพิจารณาครับ นายกิจหลีกภัย เนี่ยฮะ ศาลเพิ่งพิจารณามีความผิดนะ คือพวกนี้ครับ ปากเปราะ ดีแต่ว่าคนอื่น ไม่เคยมองตัวเองเลย ว่าตระกูลตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ ทำเป็นตัวบริสุทธิ์ ผุดพองครับ ดูสิฮะ รองประธานสภา เปิดปากขึ้นมาครับสมัยหน้าก็ไม่รู้จะได้ประชุมหรือเปล่าจะมีหรือเปล่า นี่ขนาดรองประธานสภานะครับ มาลูกเนวินอีกครับ บอกให้หยุด การลงทุนการพัฒนาประเทศไปก่อนครับประเทศประชาติมันไม่ขนาดมันขนาดนั้นเลยเหรอครับ บอกหยุดการลงทุนก่อน นี่หรือคือไอเดียของคนรุ่นใหม่ครับ อยากเป็นรัฐบาลแต่ไม่มีไอเดียที่อะไรที่จะมาช่วยพัฒนาเลยครับ เป็นถึงเลขาธิการพรรค ผมว่าเนี่ยครับมันถึงบทหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่า DSI เองครับ การสอบหัวสสวต่างๆนี่ครับ มันใกล้แล้วจ่อคอหอยแล้วครับ ดิ้นไม่หลุดแล้วมั้งครับ เพราะว่าหลักฐานต่างๆเขาบอกว่า มีลูกคนนั้นคนนี้ครับไปพูดในห้องไปอบรมเขาในห้องด้วย นั่นหมายความว่า ดิ้นไม่หลุดแล้วครับ ไม่สามารถที่จะไปทางไหนได้แล้วครับ ก็เลยจะมาตีหลูบแบบนี้ครับ เอาเขาวงวังวนแบบนี้ครับ ทำให้สภาอยู่ไม่ได้ โกนมันไว้ก่อนครับ ผมบอกเลยฮะ ตอนนี้นะเขาไม่เสียดายเลยครับ FC เพื่อไทยเอง FC ของรัฐบาลเองเขาไม่เสียดายเลยครับกับพรรคการเมืองแบบนี้ฮะ หัวหน้าพรรคบอกไม่รู้เรื่องไม่ได้ยิน อนุทินเนี่ยในสมัยที่เป็นโควิดครับ ซื้อวัคซีนมา นั่งร้องไห้ครับเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ ก็คือเกาะกระแสตลอด พยายามที่จะ เขาเรียกว่ารวบประเทศไว้ในกำมือครับ พี่น้องรับได้เหรอครับ พี่น้องยังจะส่งเสริมมันอีกเหรอพวกนี้ฮะ ผมเชื่อว่ายุคนี้ผมบอกไว้เลยครับ ถ้าปล่อยให้พรรคภูมิใจไทย มาเป็นใหญ่เมื่อไหร่ครับประเทศชาติชิบหายมากกว่านี้ ผมบอกเลยครับ ถ้าไม่ใช่พรรคเพื่อไทยตอนนี้ครับรับรองว่าเอาพรรคภูมิใจไทยไม่อยู่อยู่แล้วครับ ยิ่งตอนหลังๆนี่ครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้มองแค่ว่าสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เขาจะรวบแม้อำนาจ กติกา คนตัดสินคนที่จะมานั่งนายกรัฐมนตรี ให้คุณให้โทษคณะรัฐมนตรีต่างๆเนี่ย ถ้าไปอยู่ในกำมือเขาพวกนี้แล้วครับอะไรจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองครับ บังเอิญครับฟ้ามีตา เปิดทางครับ ให้เห็นว่าพวกนี้จะทำระยำตำบอลกับประเทศยังไง ถึงได้ออกมาในรูปแบบนี้ครับ สื่อต่างๆครับ ผมยังนิยมชมชอบนะ อันไหนดีเราก็ว่าดีครับ เนชั่นทีวี เล่นเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็จับไม่ยอมหยุดครับ ชี้ช่องทางชี้ให้เห็นว่า ในการคดโกงในการฮั้วสวครั้งนี้ครับมันมีจริง ตอนนี้ กลับมีไอ้พวกทีวีส้ม พวกกินส้มเท่านั้นแหละครับ ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ พยายามที่จะ ตะแบงพยายามที่จะ เอาเรื่องต่างๆมาทับถมกับรัฐบาล เอานักวิชาการต่างๆมาให้สัมภาษณ์ครับ ซึ่งเป็นคู่อริ กับรัฐบาลอยู่แล้วครับ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่ทุกวัน พูดกันอยู่ทุกวันครับ ทายผิด100 เรื่องครับถูกเรื่องเดียวเป็นพระเอกเลย ก็เข้าใจกันแล้วครับว่า ไอ้พวกนี้ทำมาหากินกันอย่างนี้ เอาตัวบุคคลมา เพื่อจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลครับ ผมบอกว่า ทุกนโยบายมันมีสองทาง ถ้าคุณมองในแง่ร้าย มันก็ร้ายหมดแหละครับ มันไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติหรอกแต่ถ้าคุณเอา นะฮะแง่ที่ดี ที่รายได้ของประเทศที่จะเข้ามา มันก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่นี่คุณนะเอาหยิบแต่เรื่องที่มันจะเสียคาดว่ามันจะเสียคาดว่ามันจะไม่ดี มันไม่ใช่ว่าทำแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำเลยแต่ปรากฏว่า คุณยกตัวอย่างต่างๆมาเนี่ยครับยกตัวอย่างยกนโยบายเป็นปีศาจ ที่จะมาดูดเลือดดูดเลือดดูดเนื้อ สังคมไทยมันไม่ใช่ครับ คลิปเมื่อวานนี้ ผมบอกเลยว่า นโยบาย Entertainment Complex กับนโยบาย นะปลูกกัญชาบ้านละ6 ต้นเนี่ยครับใครได้ประโยชน์ใครไม่ได้ประโยชน์ครับ เงินที่จะหลั่งไหลเข้ามา ในรูปแบบของ Entertainment Complex ครับไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬา ที่ประชุมนะจัดงานโอท็อป พี่น้อง กลุ่มต่างๆครับ มีสินค้าเข้ามาครับมีงานแสดงโอท็อป ซึ่งสมัยก่อนนี่ครับ อดีตนายกทักษิณเองนี่ครับ ท่านทำไว้ครับ ดังไปทั่วโลก ค้าขายกันสนั่นหวั่นไหว แล้วมาถึงนี้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับรัฐบาลประยุทธ์มาเนี่ยครับ เขาก็ดึงเอากัญชา มาเป็นกัญชาเสรีนะครับ ปลูกได้วันบ้านละ6 ต้นครับมอมเมาประชาชนมอมเมาเยาวชน ใครใคร่สูบสูบครับ ใครสันทนาการว่ากันไปครับ ใครได้นะครับเงินเข้านายทุนอย่างเดียวครับเงินไม่ได้เข้าประเทศ เพราะว่าคิดกันง่ายๆครับ Entertainment Complex นี่ครับคนต่างประเทศมาเล่น เอาเงินเข้ามาครับ แต่กัญชาเสรีนี่ครับ ต่างประเทศเขาเป็นยาเสพติดทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นลาว มาเลเซีย หรือนานาอาณาประเทศครับเขาเป็นยาเสพติดทั้งหมด ผมถามอะ ผ่านนโยบายนี้คุณไปขายให้ใคร ขายให้ใครครับ พี่น้องประชาชนมีทุนขายเหรอครับมีทุนมีแรงเหรอครับผมเห็นนะผมลงพื้นที่ผมไปขายปุ๋ยเนี่ยผมเห็น ว่าหลายหน่วยงานหลายกลุ่มครับทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จครับเจ๊งกันหมด เพราะว่าทุน เพราะว่าการดูแลสู้นายทุนใหญ่ไม่ได้ครับปลูกบนเขา นะเป็นฟาร์มปิด เป็นไร่ปิดครับ ตกลงนี่ครับ ไอ้พวกที่เห่าหอนใน หน้าทำเนียบเนี่ยครับ สนับสนุนใคร ไม่อยากให้ประเทศชาติมันเจริญรุ่งเรืองไม่อยากให้ประเทศชาติมันอ้าปาก มันเดินต่อไปได้ครับอยากให้ประเทศชาติย่อยยับหรือไง ไอ้เรื่องที่น่าสนับสนุนไม่สนับสนุนครับ เพราะเรื่องนี้มันเกิดมานานแล้วครับไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเริ่มรัฐบาลนี้ครับแต่รัฐบาลนี้ พยายามที่จะทำงานพยายามที่จะเร่งรีบแต่ละเรื่องครับมันก็มองบอกว่าไปตกลงผลประโยชน์ไปแบ่งเค้กกันแล้ว รัฐบาลอื่นไม่เคยแบ่งเค้กใช่ไหม ทำกันเนี่ย ยกตัวอย่างกัญชาเสรีเนี่ยครับ ผมเห็นไปจัดโน่นครับ ทางบุรีรัมย์นั่น มันหมายความว่าไงครับ โอ้พวกนี้ไม่มีผลประโยชน์เลย พวกมึงก็เลยไม่ ลงก็เลยไม่ต่อต้าน หรืออยู่ในถ้ำครับ ไม่รู้เรื่องเลยหรือไง นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า ไอ้พวกที่มาตะแบงครับโกหกพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะแพทย์บางคณะนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับ อาจารย์บางคณะครับ บางกลุ่มครับ ที่ออกมาต้านกันนี่ครับ มันไม่ใช่ทุกคนครับ ต้องมองถึงว่าประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักก่อนครับ ไอ้หมอไม่เดือดร้อนหรอกครับ ผมชี้แจงอีกทีหนึ่งครับ คนที่จะเล่นพนันได้คนต้องมีเงินครับ เด็กทุกคนก็ไม่ใช่ว่ามันจะชอบกันทุกคนครับ ขนาดยาเสพติดซื้อยากๆครับ ถ้าคนมันจะชั่ว มันยังใฝ่หาเลยครับ ถ้าคนมันจะไม่ชั่ว เอามาตั้งข้างๆ มันก็ไม่เสพมันก็ไม่กินครับ มันอยู่ที่ตัวบุคคลต่างหากล่ะครับ อย่าเหมารวมทั้งหมดว่าประเทศชาติมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้ ก่อนสงกรานต์หรือเริ่มสงกรานต์นะ ก่อนที่จะไปทำบุญรดน้ำดำหัวกันครับ คลิปนี้พบกันใหม่ครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับ